หมายเลข 11 ครับ อรรถคุณโคจรวิสารครับ SiamPrototype Speed D GT Garage Monza Shop
นี่ฮะอาจารย์ตี
เมื่อกี้บอกลายตอนนี้มาขับเองแล้ว
สปีดดีไลฟ์อีกแล้วครับ อาจารย์คุณโคจรวิสาร อ้าว
เป็นเครื่องไฮบริด
ยังติดอยู่ยังติดอยู่ยังติดอยู่แต่ไม่ได้เบิ้ลเอาละ ดี
โอ้ดีฮะ 9 แน่นอน
ดีครับ 9.3 เท่าเดิมนี่แหละ
9.2 เลยฮะ
9.29 39 ครับ
9.239 ครับได้เวลานี้เลยครับบันทึกสถิตินะครับสปีดดีครับ SiamPrototype Speed ดี GT กลาดมอนซ่าช็อป 9.239 น่าจะเป็น นะครับน่าจะเป็น อันดับหนึ่งในรุ่นนี้ถ้า